สวัสดีครับ อยู่กับเกาหลีใต้อีกหนึ่งวันนะครับ นั่งรถไฟฟ้าไปก็รู้สึกว่าบัตรจะหมดเงินละวิธีการการนั่งรถไฟฟ้าของเกาหลีใต้ก็คือต้องมีบัตรเนาะ Tmoney เนาะก็วันนี้ครับ เอาให้ดูกันนะครับว่าเติมยังไงครับเป็นภาษาเนี่ยมีหลายภาษาเลยนะภาษาเกาหลีภาษาอังกฤษแต่เออเดี๋ยวนะเดี๋ยวเราจะใช้ภาษาอังกฤษเนาะนี่ ภาษาอังกฤษ
Select and press the appropriate button.
เราก็จะไปเป็นตัว recharge card เนาะ
Please insert your card as directed on the screen.
แล้วก็วางวางลงไปก่อน
Please wait. Select the amount you wish to charge.
เราจะเติมทั้งหมด ห้าพัน เนาะเราก็ใส่ ห้าพันเข้าไป
Insert cash.
แล้วเราก็สีเขียวไฟตัวนี้เอาแบงค์ห้าพันใส่เข้าไป ห้าพัน เสื้อขึ้นแล้วเนาะที่ insert เข้าไปที่ใส่เข้าไป ห้าพัน
It is being processed.
รอแป๊บหนึ่ง
Please wait. Press the Issue Receipt button if you want your receipt.
อันนี้ print print บิล print บิลไหมปริ้นบิลไหมปริ้นบิลไหมดูหน่อย
원하시는 버 튼을 잠시만 기 다려 주십 시오.
เสร็จ บิลจะออกมา
보충을 원하시 는 금액 을 선택해 주십시오.
นี่บิลอยู่นี่ บิลจะออกมานี่อันนี้โชว์เราว่ามี ห้าพันสี่สิบวอนครับอ่า